สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นุชน้อยนำโชคก็เดินทางมาติดตามแนวทางค่ะ แนวทางของแม่แป้งค่ะท่านผู้ชม แม่แป้งนี่เพิ่นบ่ได้ฝันค่ะท่านผู้ชมก็คืนวันพระเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันพระแหละค่ะท่านผู้ชมช่วงประมาณตี 3ค่ะท่านผู้ชม แม่แป้งนี่เพิ่นได้ยินเสียงผู้เฒ่าคุยกันออกมาจากทางป่าช้าค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าบ้านของแม่แป้งนี่อยู่ติดผีป่าช้าเนาะค่ะเนาะแม่แป้งเพิ่นได้ยินว่าผู้เฒ่าผู้ชายนี่บอกผู้เฒ่าผู้หญิงมาบอกเลขแม่แป้งค่ะท่านผู้ชม ได้ยิน3โตวกับ2โตวค่ะท่านผู้ชมได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะ ตัวเลขของแม่แป้งสิเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของแม่แป้งพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะกราบสวัสดีค่ะแม่แป้งค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แป้งสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาติดตามแนวทางตัวเลขของแม่แป้งเนาะค่ะเนาะได้ยินมาว่าแม่แป้งนี่เพิ่นได้ยินเสียงแปลกๆเนาะแม่แป้งเนาะ
จ้ะ
บ่แม่นความฝันค่ะท่านผู้ชมนี่เป็นเหตุการณ์จริงที่แม่แป้งเพิ่นพบเจอมาค่ะ พบเจอมานี่พบเจอมื้อเช้าบ่แม่แป้งหรือ
ตี 3ค่ะ
โอ้ตี 3ของมื้อเช้านี่แม่นบ่คะค่ะแม่แป้งเพิ่นก็ได้ยินเสียงปริศนาค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวสิเป็นไปเป็นมาจั่งใดก็ให้แม่แป้งเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะคุณแม่นี่พบเจอเหตุการณ์นี่เหตุการณ์เป็นจั่งใดเว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะคุณแม่
จ้ะแม่ ตี 3ประมาณตี 3นั่นล่ะแม่ก็สิเตรียมตัวมาขายของนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าแม่ยังบ่ทันได้อันนี้ดอกแต่แบบง่วงนอนอยู่น่ะเนาะก็เลย
ค่ะ
อืม
ได้ยินเสียงเพิ่นคุยกันนะค่ะผู้หญิ
ค่ะ
งกับผู้ชายเป็นเสียงผู้เฒ่านั่นล่ะ
ค่ะ
เพิ่นบอกว่า ให้ไปบอกแม่น้องแป้งแหน่เพิ่นบอกผู้ชายเพิ่นบอกผู้หญิงนะจ้ะว่า
ค่ะ
ไปบอกแม่น้องแป้งแม่ไปซื้อตัวข้างบนนั่น258แล้วก็ตัวข้างล่างนั่น54เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่าจั่งซี้
ตัวบน 258
ค่ะ
ตัวล่าง 24
54จ้ะ
54
ค่ะ
อืม ค่ะ
ได้ยินเสียงนะก็เลยว่ายายเราคุยกับไผยายยังบ่ทันตื่นน่ะนะค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ยินอยู่ในป่านั่นล่ะเสียงน่ะ
ได้ยินเสียงอยู่ในป่า ป่านี่ป่าช้าแม่นบ่
แม่นๆ
เป็นเสียงผู้ชายหรือเสียงผู้หญิงค่ะ
บ้านนี้
ฮะ
ว่าแต่คุณยายแม่นบ่
บ่แต่คุณยายเพิ่นคุยกับผู้ใดผู้ชายนั่นนะแต่เราบ่ทันได้ตื่นดอกค่ะตี
อื ม
2ตี 3นี่ล่ะช่วง้ตี
โอ
2ย่างตี
ค่ะ ๆ
3
ค่ะ
เจ้าของก็สิเตรียมตัวเฮ็ดของมาขายนี่ล่ะจ้ะ เตรียมทางสิแล้วเนาะ
อืม อ๋อค่ะ
ค่ะ
ๆ
แต่ได้ยินจั่งซั้นล่ะค่ะลองเบิ่ง
อื ม
แต่บ่ได้ฝันนะค่ะได้ยินอีหลี
ค่ะ
ได้ยินอีหลี
แต่ว่าก็ตัดลิ้นเอาเด้อค่ะ
อ๋อ ให้ตัดเอาหมุนเอาเนาะ
ค่ะ แต่ว่าก็เคย
บัดนี้เพิ่นว่าบัดนี้ก็เพิ่นก็บอกว่า อันให้ซื้อตัวละ50นะ50เราก็เอานำติเนาะ
อ๋
ค่ะค่ะ
โอ
อสั่งมา
้
เพิ่นสั่ง
อีกว่า
สั่ง
มาอีกมีกำหนดอีก
เพิ่นว่า 50คูณ50โลดตัวบนเพิ่นว่าซี้ตัวข้างบนเพิ่นก็เว้าแบบโบราณนั่นล่ะจ้ะ
โอ้
เพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
สั่งแนวนี้
จ้า
เฮาต้องเอา 50นำในแนวนี้
อ๋อ
แม่น
เนาะ
5005เนาะ
50 โอ
5005
กันไว้เนาะ
้
ก็ได้ยินในหูอันนี้ก็คือบ่ได้ฝันนะ
ค่ะเนาะ
อืม
บ่ได้ฝัน
ค่ะ
ค่ะค่ะว้าย
เว้าง่าย ๆคือเพิ่นมาบอกเลยเนาะ
เนาะ
แม่แป้งเนาะ
แม่นแบบว่าเพิ่นบอกว่าไปแม่ไปบอกอันอีนางน่ะเพิ่นว่าจั่งซี้อันแม่น้องแป้งเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ยินเอ้าสิมาบอกจั่งใดน้อไผน้อ สิมาบอกอิหยังแต่ดึกแต่ดื่นก็เบิ่งนาฬิกามันตี 3พอดีน่ะตี 3ตรงๆเลยล่ะ
โอ
ค่ะ
เพราะว่าก็เป็นคืนวันพระ
้
ค่ะ
เนาะ
เออ
คืนวันพระแต่ว่า
แม่นคืนวันพระ
อาจจะเป็นยายผู้เสียไปก็ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าแม่เลาเสียแล้ว
อ๋อ
เพิ่นก็บอก
ตาเดะค่ะ
ตาก็เสีย
โอ้ ตาก็เสียแล้ว
แต่ว่าก็เคยคันแต่กี้ก็ฝันเห็นเพิ่นบัดใดเพิ่นเอาอันนั้นอันนี้มาให้นี่จะถูกนะคะ
อื
อ๋อ ค่ะ
ม
ตัวนี้ก็ว่าเจ้าของนี่ก็ก่อนจะนอนก็บอกว่า คือ <laughs> อยากมีโชคมีลาภเด้แต่ได้เฮ็ดบุญนำจั่งซี้นะ
ค่ะ
อ๋อ ก็ได้เว้าเกริ่นไปเนาะ
ให้ถูกจักสามตัวแหน่เด้อสิได้เอาหยังไปถวายพระเนาะไปซื้อของมาทำบุญให้
ค่ะ ตัวนี้
เฮ็ด
ก็แต่ก็เลยบ่ฝันนะแต่ได้ยินเลยน่ะ
อืมค่ะ
อาจจะแม่นพ่อกับแม่ที่เสียไปก็ได้
เสียงนั้นคุ้นหูบ่แม่
ค่ะ
แม่นก็นึกว่าแต่ยายยายนั่นอยู่นำนั่นเป็นป้านะค่ะ
แป้ง
ค่ะ
แต่ว่านี่ยายแม่เจ้าของอหลีเลาเสียแล้ว
อ๋อ ค่ะ
เลา
ค่ะ
อ๋อ
ก็เสียกับข้อยนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะเป็นเพิ่นก็ได้คุยกันกับพ่อใหญ่ก็ได้เนาะเราบ่รู้นะ
สองตายายเพิ่นอาจสิมาให้โชคลูก
แต่ว่า
เพราะว่าอยากให้ลูกเฮ็ดบุญไปให้จั่งซี้เนาะ
แม่นเราก็มาวัดเพราะมื้อเช้าก็ไปวัดอยู่
ด้วยความอธิษฐาน
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยฝันก็บ่ฝันน่ะเห็นได้ยินเสียงน่ะก็ไป
ได้ยินเสียงเลยเนาะ บ่แม่นฝันเนาะ
แม่นคุยกันไปแม่ไปบอกอีนางมันไปซื้อหวยหมายถึงว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
แต่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่นี่เพิ่นเอิ้นแม่แป้งก็เอิ้นอีนางนี่บ่คะ
ค่ะ
แม่นจ้ะนาง
อ๋
ค่ะ
ก็เพิ่นเอิ้นทั้งพ่อทั้งแม่เอิ้นนางนั่นล่ะจ้ะ
อ อ๋อ ค่ะ
บัดนี้ก็บอกว่าตัวบนเพิ่นว่าตัวข้างบนเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
ค่ะ
258เพิ่นว่าแล้วก็ตัวข้างล่างนั่น54เอาตัวละ50จั่งซี้นะก็
อืม
ค่ะ
ได้ยินจั่งซี้บัดนี้
ค่ะ
ค่ะ
ว่าก็ว่าแต่ยายเลาละเมอเว้ากับไผไผมาเว้าเลาบ่รู้เรื่องเลานอนอยู่เนาะผู้เฒ่าเลากว่าเลาจะตื่นเลาก็นานแล้ว
ค่ะ
ค่ะ เพิ่นก็ว่า50คูณ
เพิ่นว่าตัวละ 50 โลดเพิ่นว่า
50 ความหมายนี่คือสิให้กลับเนาะ
ค่ะ
คูณนี่คือสิให้กลับซื้อ
แม่น
อืม
กลับ
แต่ว่าเราก็เอา50นำติล่ะ
ค่ะ
ค่ะ กัน 50 ไว้นำ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็คือบ่ได้ฝันเนาะ
เนาะ
ก็บ่
ค่ะ
ค่ะ
ได้ยินเสียงเลยล่ะเนาะ
อยากให้ ได้ยินเสียงในหูตี
ค่ะ
ตี 3นี่
ค่ะ
3ลูกกำลังสิแบบว่าเตรียมอิหยังมานี่ล่ะ
ก็ค่อนสิแจ้งแล้วเนาะ
เตรียมของ
ค่ะ
มางงมาแงอยู่ในที่นอนนี่ล่ะเตรียม
ขาย
ค่ะ
อันพับผ้าห่มอิหยังเรา
แต่พักไปทายมาได้ยินสองคนผู้นี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้หนึ่งนั่นก็บอกว่าได้ยินว่าเขาโทรมาบอกเลขลูกเจ้านั่งอยู่นำกันบ่ได้ยินเนาะ
ค่ะ
ได้ยินแต่เพิ่นผู้เดียว
ได้ยินแต่เพิ่นผู้เดียว
แม่นค่ะ
เพิ่นก็ถือคือกัน
ค่ะ
อืม
บาดนี้ที่สำคัญเรือนแม่แป้งนี่ก็อยู่ติด ป่าช้านำค่ะท่านผู้ชม อยู่ติดกับป่าช้าเนาะแม่แป้ง้เนาะ
อยู่ขางๆใกล้ๆเลย
ค่ะ
เสียงนี่เหมือนว่าออกมาจากป่าช้าหรือว่า
บ่ค่ะ
แม่น เสียงมันออกมาเหมือนแต่ว่าเสียงคุ้นๆอยู่หั้นนะ
โอ้ออกมาจากหั้นเลย
แต่ว่า
โอ้ ออก
ค่ะ
หากบ่ได้ยิน
มาจากทางหั้นเลย
บ่เห็นคนดอกค่ะ ได้ยินแต่เสียง
ค่ะ
ค่ะ ๆ
ในความรู้สึกนี่ก็
แต่ว่ามัก
มานั่งคิดเนาะแม่แป้งเนาะก็คิดว่าพ่อกับแม่ล่ะน่าสิมาให้โชคเพราะว่า
คิดว่าเพิ่นอาจจะ มาให้โชคก็ได้เนาะก็บ่ต้องซื้อ
อื
ค่ะ
หลายล่ะเนาะ
มค่ะเอา
ค่ะ
เอาจักใบสอง
ก็ให้เพิ่นไปหยิบ
ใบ 2 ใบ
ใบเนาะค่ะเนาะ
ลอตเตอรี่ไว้ก็ได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าได้ยินบ่ได้ฝันน่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่รู้คือกันบ่เคยได้ยินบ่เคยได้ยินจักเทื่อเนาะ
แต่ว่าค่ะแต่ว่าขนคิงลุกบ่
แม่นค่ะ ลางทีก็รู้ก็ของก็ย้านลืมเนาะก็เลยจดไว้
ค่ะ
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 บัดนี้ไปหาลอตเตอรี่นั่นได้258ใบหนึ่ง
อืมได้แล้วเนาะแม่แป้งเนาะ
ได้อยู่ อยู่ในกระเป๋านั่น
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
บัดนี้ก็มาฝันว่าเขาเอาอิหยังมาให้เต็มบ้าน
บัดนี้ก็มาฝัน
เออได้
ฝันว่าเขาเอา
ซื้อ
ลอตเตอรี่อยู่
ข้าวของมาให้
แม่น
ค่ะก็ฝันเป็นสุขเนาะ
แต่ว่าซื้ออยู่ลอตเตอรี่นะ
ค่ะ
เขามาแต่เช้านั่นนะ
ค่ะ
เขามาแต่
อืม
ดึกๆพู้นลอตเตอรี่ก็ได้
ค่ะ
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 แต่ว่าอันคือว่าอันนี้เราก็แต่ว่าคืนก่อนก่อนพู้นล่ะมันฝันว่าเขาเอาอิหยังมาให้นั่นนะก็บ่รู้ว่าเราสิได้อิหยังดอก
ค่ะ คืน
แต่ว่าฝันว่าเขาเอาของมาให้แต่ว่าหันบ่มีเลข
บ่เขาเอาหยังมาให้กินจั่งซี้นะ
แปลใส่เลขบ่ได้
แต่ว่าก็ฝันอยู่มันมีตัวเลขก็บ่
อืม
ก็ได้กินเนาะแม่แป้งเนาะ
รู้สิบอกว่าจั่งใดเนาะจ้า
ฝันว่าได้กินค่ะ
ค่ะ
ก่อนสิ
เออก่อนสิได้ยินนี่ล่ะฝันอยู่
ก่อนสิได้ยินก่อนสิได้ลอตเตอรี่ใบนี้นี่ฝันว่ามีคนเอาของกินมาให้กิน
แม่น
ก็ได้กินพอมื้อคืนนี่คืนวันพระเนาะ
เออ
แจ้งมานี่ก็มื้อนี้ก็วันพระแล้วค่ะท่านผู้ชมตี 3นี่ก็ตีเป็นวันพระเนาะ
ลอตเตอรี่เพิ่นก็มาแต่ดึกพู้นเดะ
ก็ได้ยินเสียงสองตายายนี่คุย
ค่ะ
เพิ่นสิไปขายน่าจะรวยน่ะ
กัน
เพิ่นก็เลยมีอยู่ใบหนึ่ง
บัดนี้ ออกมาขายของนี่ก็มาพ้อลอตเตอรี่พอดีก็เลย
ค่ะ
แม่น
หยิบได้ใบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ว่าสิเอาคู่หนึ่งล่ะมันบ่มี
ค่ะ
ค่ะ
ใครอยู่ได้จั่งใดเนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็
54บ่มี
อื
ได้แต่ 258
ม
ค่ะก็
ค่ะ
ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เรื่องราวความฝันของแม่แป้งมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
จ้า ก็บ่มีหยังนะจ้า ก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่เว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะขอบคุณค่
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะท่านผู้ชมนุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมนี่มาเบิ่งแนวทางตัวเลขของแม่แป้งเนาะค่ะเนาะรอบนี้แม่แป้งเพิ่นบ่ได้ฝันค่ะเพิ่นว่าเพิ่นตี 3ค่ะท่านผู้ชมตี 3เพิ่นได้ยินเสียงผู้เฒ่าค่ะผู้เฒ่าผัวเมียเนาะค่ะเนาะแม่แป้งเพิ่นว่าเพิ่นรู้สึกว่าเหมือนเป็นพ่อกับแม่เพิ่นที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะเพิ่นคุยกันเพิ่นว่าให้เมียนี่มาบอกเลขแม่แป้งค่ะเพิ่นได้ยินมาว่า 258นี่บนค่ะ54ล่าง แล้วก็เพิ่นบอกว่าให้ซื้อ50ค่ะ แม่แป้งก็เลยกัน50ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่านุชน้อยก็แนบลอตเตอรี่ไว้ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ของแม่แป้งเพิ่นซื้อไว้มื้อเช้านี่ค่ะสองใบค่ะท่านผู้ชมก็แม่แป้งเพิ่นว่าให้ตัดเล่นหมุนเล่นเอาค่ะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของแม่แป้งงวดประจำวันที่1มีนาคม 2567 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม โชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกับแนวทางตัวเลขของแม่แป้งกันทุกคนค่ะ ค่ะ คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยได้เฮ็ดคลิปดีๆได้ติดตามแนวทางตัวเลขแนวทางความฝัน ดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้นุชน้อยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ